สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Starbucks ครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่กาญจนบุรี ตอนนี้เรามาเจอกับผู้ร่วมเดินทางของเรานะครับ คนเดิม
สวัสดีครับ
และสมาชิกใหม่ของเราครับ วันนี้คือพี่โตโต้ครับ
เอ้ยครับ
คนต่อไปนะครับ ขอให้พี่โต้แนะนำครับผม
น้องสาวครับ เออ
หลังกล้องผมไม่รู้นะครับ และเดี๋ยวไปพบกันที่การครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่มอม้าฟาร์มครับ ที่กาญจนบุรีครับผม มาเดอะแก๊งครับผม นี
อ่ะเข้ามาเร็วน้อ่งน้องสาวเข้ามาก่อนน้องสาวเข้ามา
นี่น้องสาวอีกแล้วครับน้องสาวอีกแล้ว
น้องสาวเข้ามาก่อน
ตอนนี้เรามารอกันที่นี่ลูกน้องเรา ตอนนี้เรามารอพี่บอยพี่อุนะฮะ
อืมลูกน้อง กับ แล้วก็นุ้ย
กับนุ้ยแล้วก็เอครับ ใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในนี้กันก่อนนะครับ ไปดูกันครับ
ไปดู
ตอนนี้เรามาช้าไปหน่อยฮะ คนเต็มร้านเลยครับผมดูดิ ก็เดี๋ยวสั่งอาหารไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเขาโทรเรียกครับ พี่โต้เคยมาอย่างร้านนี้
ไม่เคยครับ
พี่นุ๊กเคยมาอย่าง
ยังเลยค่ะ
ยังไม่เคยเลยเหรอครับ อ๋อ ผมก็ยังไม่เคยเลย อ๋อ ถ้าถ้าขี่ม้าต้องน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะ
ไม่เกินห้าสิบ
ไม่เกินห้าสิบ
ใช่
ผมผมลบไปสักร้อยหนึ่ง ถ้าใครจะมาขี่ม้านะฮะ ต้องน้ำหนักไม่เกินห้าสิบกิโลกรัมนะฮะ ซึ่งคิดถูกแล้วที่คนอย่างผมมา ม้าได้ตายกันเป็นแถบๆ ถ้าใครจะมานะครับ ต้องน้ำหนักห้าสิบกิโลนะครับ ถึงจะขี่ม้าได้ นี่สั่งอาหารก่อนครับผม ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารมอม้าคาเฟ่นะครับ เมนูก็อย่างที่เห็นนะฮะ เป็นกระดาษนะ ตอนนี้คนเต็มร้านเลยครับ ช่วงวันหยุดช่วงนี้ฮะ แล้วโอ้โหอากาศนี่ร้อนมากฮะ อากาศร้อนมากฮะ แล้วก็มีการละเล่นนะฮะ ขึ้นลงบันไดฮะ หลังผมอย่างเดียวเลย นั่งผิดที่ไปนิดนึงฮะ โอ้โห นี่ดูเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ในร้านอาหารนะฮะ มีสองโซนด้วยกันนะฮะคือโซนร้อนที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้กับโซนเย็นฮะ
นุ้ยเอาสเต็กสันคอหมู
ที่อยู่ห้องทางด้านนู้น เดี๋ยวผมแพนกล้องไป อยู่ประมาณตรงที่ผมชี้เลยนะฮะ ซึ่งคนเยอะมากจนไม่สามารถเข้าไปได้ฮะ เราเลยอยู่ในโซนร้อน แต่ไม่ใช่ร้อนธรรมดาฮะ ร้อนจริงๆ <laughs> ร้อนจริงๆ ดูเดี๋ยวผมให้ดูพี่โต้ฮะ
ร้อนมากอ๋อ
พี่ เหงื่อไหลใครย้อยกินข้าวทีอ่ะในร้านอาหารเหมือนกับแบบสไตล์ยุโรปนะ เป็นสไตล์ยุโรป country country นะฮะ สภาพอากาศตอนนี้นะฮะ ในร้านที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้ อากาศเย็นๆสบายเหมือนยุโรปฮะ สามสิบสาม องศาฮะเหยียด สามสิบสี่ ไปแล้วครับ บรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ท้องฟ้าโปร่งใส ที่นี่มีกิจกรรมนะฮะ คือขี่ม้าครับ แต่การที่จะขี่ม้าได้นะฮะ คือต้องมีการชั่งน้ำหนักกันนิดนึง คือน้ำหนักที่เขาจำกัดไว้ก็คือ ห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งผมนั้นสามารถขี่ได้สบาย
ให้ม้าขี่ได้
ให้ม้าขี่ผมมาได้สบายฮะ ซึ่งห่างจากผมเนี่ยคูณสองยังไม่เท่าเลยฮะ หนักมากฮะ คือม้าเนี่ยรับได้แค่ห้าสิบโลเพื่อว่าเขาจะได้ save ม้าด้วยฮะ ซึ่งคนที่เป็นผู้โชคดีได้ขี่ในกลุ่มนี้ก็คือทันทันเลนทันทันพี่อิงครับผม พี่อิงครับ
ไม่ได้เกินมาห้าโล
ห้าสิบ
อ๋อเกินมาไม่สามารถขี่ได้แต่ว่า
เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ขี่เปล่า
ถ้าแอบไปขี่ก็คือขี่ได้ฮะครับผมอ่าคนที่ขี่ได้
ขี่ขี่ได้ ตัวเมมเมม
พี่นุกคือผู้โชคดีที่ได้ขี่ม้าครับผมส่วนผม
ไปนั้นอยู่ไหนไปอยู่ไหน
ต้องขี่ช้างครับ เพื่อจับตั๊กแตนนะ <laughs> ม้าไม่น่าขี่ได้ครับผม เอาละครับ อาหารจานแรกของผมมาก็คืออะไรพี่โต้
สเต็กสันคอหมูครับผม
นี่สเต็กสันคอหมูครับผม อย่างต่อมาก็คือ
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายที่รู้จักกันนะและก็นี่คือพี่นุกเขาเล่นมุกให้ผมอะหันว่างครับผม
ครับ โยนมาไม่ สอง
<laughs> ต่อมานี่ฮะ ซอสที่เขาแถมมา นี่ครับผู้ร่วมตากรรมเราอีกคนนะพี่อู้ทักทายหน่อย
ทำไมมาเต็มยศ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออจะถามว่าสองสองคนนี้เป็นอะไรกันครับผม
ฮะ
เป็นเพื่อน
อ่ะเป็นเพื่อนนะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน เป็นรูเมทเฉย
เพื่อนและและสองคู่นี้เป็นอะไรครับ
พี่น้อง
พี่ชายน้องสาว
นี่เจ้านายลูกน้องอ่ะ ไงไงส่วนผมฮะเจ้าที่ครับ <laughs> เดี๋ยวรออีกคู่หนึ่งครับผม คือพี่บอยกับนุ้ยนะฮะรออีกคู่หนึ่งครับผมเดี๋ยวมาครับคู่สุดท้ายที่มาถึงตอนนี้นะฮะนั่นคือน้องนุ้ยฮะกับพี่บอยฮะตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับกำลังจะไปถ่ายรูปต่อ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกร้านแล้วนะครับอ่าครับเราจะไปดูบรรยากาศก่อนเราเดินไป survey ก่อนครับ
บรรยากาศอ่าเดิน survey กันแล้ว
ไปฮะบรรยากาศอ่าแนะนำให้รู้จักกันก่อนครับ
ถือไว้
ผู้ร่วมชะตากรรมฮะคนนี้ครับพี่บอยครับผม
ครับสวัสดีครับ
แน
เฮ้ยเปิดหัวนะเอ่อ
<laughs> พี่บอยของเราครับผม อันนี้แนะนำกันเป็นทางการนะนี่คนนี้คนครับผม พี่อุครับสระอุครับผมมากับ
สวัสดีครั บ
พี่ในตำนานครับผมวันนี้ครับ
พี่ในตำนานเทพอุครับผม
เทพอุเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ครับผมต่อมา
ตำไม่นานนะตำไม่นาน
นี่ครับคนต่อไปฮะมากับเทพอุครับผมน้องเอครับผม
สวัสดีค่ะ เป็นเพื่อน
เพื่อนอีกแล้วนะ ไปครับผมอุณหภูมิตอนนี้นะฮะ
ประมาณสักยี่สิบองศา
สามสิบห้าได้ฮะ
ธนาคารสิบห้าองศา
ร้อนมากฮะ
แล้วอุบเลยอะ
ในนี้ฮะก็เหมือน
ตรงนู้นน่าสวยที่สุดอะน่าจะห้างตรงนี้สวยอยู่
เป็นฟาร์มเล็กๆนะฮะมอม้าฟาร์มคาเฟ่ฮะนี่ครับก็มีให้อาหารสัตว์ฮะกระต่ายเป็ด นี่มาดูเพื่อนกันครับผม เพื่อนพี่อิงครับผม ดูเพื่อนพี่อิงนะ น่ารักมากเพื่อนพี่อิงแอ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  นี่ให้อาหารนะ
นี่ขอมือถือหน่อย
มีให้อาหารสัตว์นะ มีหมูด้วยนะครับทุกท่าน
น่ารักอะอุ้มได้ปะวะ
นอกจากให้อาหารหมูแล้วนะฮะ ก็มีให้อาหารแพะฮะ แพะแล้วก็มาดูแกะครับผม แล้วก็มีสวนครับ เดี๋ยวเรามาดูสวนกันครับผม เอาละครับ เราได้ผู้โชคดีในการขี่ม้าแล้ววันนี้
กับเราเลยเหรอ
พี่อิงได้ขี่ครับ ส่วนผมก็อยากขี่ครับ แต่ม้ามันต้องขี่ผมค่ะ
เดี๋ยวอาร์มจะแนะนำให้นะคะ
อ๋อ
จะมีพี่คนจูงคนหนึ่งอาร์มก็จะเดินไปข้างๆด้วย
อ๋อ
อย่าหลุดนะกลัว
นี่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นม้าแล้ว
มือเอามือจับหัวฮอนไว้นะคะ แล้วก็ก้าวขาซ้ายค่อมอานมาหาอาน
อ่ากินแน่นอนดูไว้พี่ครับ
จะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ก่อนขึ้นมาต้องจับนี่นะฮะ
อ่าโอเคค่ะ
ที่มืออานม้า
ไม่มีอะไรค่ะ
เหยียบเหยียบเหยียบอานม้า
ฝั่งนี้อะ
อ่าโอเคค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ
อ่ะเสร็จแล้วลงครับลง
สำเร็จแล้วยังคะ
ไอ้พี่ยามปล่อยมือนะ
พี่พี่ พี่
ไม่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 มีอะไรค่ะเดี๋ยว
พี่กระโดดข้ามรั้วไปเลย
พี่ยามปล่อยมือ
อ่าไม่มีไม่มีอะไรค่ะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
นี่ก็
ไม่มีอะไรค่ะ
ตกใจเกิน
โอเคค่ะ
กับหมาหมุน
น้ำมันคือคน
อิงโบกมือหน่อย
เอาไปบังกล้อง
อ่า
ลองลองดูลองลองดูมันไม่เหมือนควายอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้อยค่ะ
ครับ
จับได้นะคะ เซเลน่าจับได้ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้มอมาด้วยนะคะ
อ่าฝากไลค์กดแชร์มอม้าครับ
ได้ครับ ยิ้มหน้าเลย
อย่าลืมนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับกับการเจ้าเซเลน่าตัวนี้นะฮะเจ้าม้าเราฮะมีเปียที่อื่นนะฮะมากันได้นะฮะกับ
เปียที่หางด้วยอ่ะ
ร้านคาเฟ่ฮะร้านมอม้านะครับ
เซเลน่าโกเม มอมา
มากันได้ครับผมและเดี๋ยวเราไปพบกันที่พักเลยครับผม
ไอ้แก๊ปถ่ายตรงนี้
บ๊ายบายครับผม ตอนนี้เรากำลังไปที่
โรงแรมหินตก
แคมป์หินตกครับโอ้โหทางที่สุดยอดจริงใครจะมากลางวันเท่านั้นฮะเป็นหลุมเป็นบ่อทางลาดชันมากครับ แต่เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนว่าจะ แบบนี้หรือไม่ฮะเดี๋ยวดูทางต่อครับผมเลือกไม่ถูกเลยฮะขวาก็เป็นลาดยางที่พังซ้ายก็คือไม่มีแล้ว <laughs> ที่
เราไปกรุงเทพทีหนึ่งก็อย่างเงี้ยแหละ
ที่โผล่นะ โอ้โหฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาอะไรแม่งทางไม่ได้ดีสักที่เลยดู
แต่เดี๋ยวดูที่พัก
โอ้ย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 
เดี๋ยวดูที่พัก
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยขึ้นขวาขึ้นโอ้ยตายดูทางดูทาง หินตกริเวอร์แคมป์ครับ
ไป
ดูครับนี่ป้ายถึงแล้ว ตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะกันที่หินตกริเวอร์แคมป์นะครับ ดูนี่เรามากันแค่ คืนเดียว ของแม่งเต็มคันครับโอ้ยลอยครับลอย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 อุ้ยอุ้ยไม่ได้ใครวางไว้แกโอ้โหลอยเลยครับผมมาแค่คืนเดียวนะนี่คืนเดียวนะ คืนเดียวนะนี่ถ้ากูเที่ยวต่างประเทศกูขนทั้งบ้านเลย <laughs> บอกเลยนี่คืนเดียวดูดูเห็นไหมคืนเดียวคือเนี่ยเขามีรถพิเศษมารับคือรถคันนี้ผมเป็นผู้ที่เสียสละทุกท่านในแคมป์นี้ผมจะไปด้วยรถคันนี้นี่ครับพี่ ครับผมพี่
เอ้ยจะว่าใครจะตกปะวะ
พี่ ไม่ต้องรีบแค่ค่อยๆไปพี่ ตัวร้อนบ๊ายบายก็โอ้โหต้อนรับเลยครับโอ้ยโอ้โหเป็นไงครับมีคนต้อนรับครับผม ดูครับทางทางโอ้โหนี่นี่ อ่าเราถึงแล้วครับผมเดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศริมแม่น้ำครับ ริมแม่น้ำที่สวยมากจริงๆครับตอนนี้ผมมาถึงในกลุ่มแรกนะฮะคือมากับพี่อิงสองคนมาถึงกลุ่มแรกเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะโอ้บรรยากาศดีมากครับ เป็นโค้งลุ่มแม่น้ำครับเดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวผมแพนกล้องไป นี่ครับบรรยากาศ นี่บ้านพักเราครับ นี่ดูภายในห้อง โอ้มีแอร์พี่
นี่ครับที่เปิดไฟแม่
นี่เปิดไฟ
ใช่ครับ
อ๋อมีแค่นี้มีแอร์ด้วย
ใช่ครับ
ผมไม่ใช่เล่นๆครับโอ้ดูห้องน้ำครับโอ้ ผมมีข่าวจะแจ้งครับ คือผมมานอนที่นี้แล้วมานอนคนเดียวในห้องนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะไม่ใช่อะไรคือนอนคนเดียวไม่ว่าสัญ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีครับผมดูครับไม่มีสัญญาณครับแย่แล้วฮะ ผมไม่มีสัญญาณฮะห้องข้างๆผมก็ตะโกนตายแล้วนอนคนเดียวผมก็กล่าวว่าเออนอนคนเดียวไม่เป็นไรนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรได้นี่ไม่ได้นอนไม่ได้อะไรมาพักผ่อนจริงๆฮะทุกคนนอนคนเดียวเลยแย่แล้วใครจะมาเตรียมตัวให้ดีนะฮะเรื่องสัญญาณโทรศัพท์ฮะบางเครือข่ายใช้ได้บางเครือข่ายใช้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงต่อฮะเดี๋ยวไปดูครับตอนนี้นะฮะผมมีทางแก้แล้วกับสัญญาณที่มันไม่มีนะฮะนั่นคือเขามี Wi-Fi ให้ครับผมนี่ฮะ Wi-Fi อันนี้สุดยอดครับโต๊ะข้างๆผมผมสุดยอดแล้วผมรอดตายแล้วครับวันนี้ไม่มีปัญหานอนคนเดียวก็มี Wi-Fi ฮะ Wi-Fi ผมสามารถติดต่อได้ ดี แท็ก มีแอปพลิเคชันนะฮะสามารถติดต่ออ่าใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นสัญญาณโทรศัพท์ได้นะฮะเป็นแอปพลิเคชันของ ดี แท็ก เลยนะครับนะฮะผมก็เลยรอดแล้วใครสามารถโทรผมติดได้แล้วฮะนี่ รอดแล้วครับผมไปครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่ครับ ตอนนี้เราจะไปปั่นจักรยานกันนะครับ ระยะทางแค่สองกิโลเมตรเอง ปัญหาอย่างเดียวคือจักรยานจะรับน้ำหนักผมได้เปล่าไปดูกันครับ แก๊งจักรยานฮะบกบกมือนะครับบกมือนะครับโอ้โห ไง เอาโบกกลับก็เป็นเวฟเลยครับ
อ๋อ วงล้อเล็กเลย
ไปแล้ว
แกงแฟนฉันตามมาแล้ว
นำขบวนฮะ
โดยเด็กแว้นเด็กแว้นนำขบวน
ตอนนี้เป็นแก๊งเด็กแว้นคือปัญหาไม่ได้อะไรฮะ
ขี่ไม่ถึง
ขี่ไม่ถึงอ่ะ นี่ผมถามให้ ป้าสะพานไปตรงไหนครับ
ตรงไปเลยครับ
ตรงไปเลย ตรงไปเรื่อยๆนะ
ตรงไปเรื่อยๆ
ข้างโรงเรียนเลี้ยวขวา
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบา
ไปมาเนอะ
ย
หันมาโบกมือหน่อยบอยเฮ้ย เฮ้ยชนชนชน ไอ้ยบอยลงข้างทาง โอ้ยเหนื่อยจังเลย เหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลย
แลกกันขับได้ไหมครับ
เหนื่อยไหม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 
พี่พี่จักรยานผมเป็นไหม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เอ๊
พี่โตพี่โตต้องไปรับส่งคนแล้ว
สวัสดีครับ
ไป
จักรยานหนักมากเหนื่อยมากจักรยานอะไรไม่รู้
เป็นไงบ้างครับ คันนั้นเป็นไงบ้างครับน้องเอง
สู้ๆครับสู้ๆ
เหนื่อยจะแย่แล้ว
สบายมาก
หมา หมา
เร็ว
เอาสู้เขาสู้เขาสู้เขาเร็ว
เฮ้ย
ไป
มาแซงเหรอแซงเหรอ
สวัสดีค่ะ นำไปเลยค่ะ ให้นำไปก่อน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
บา ย
สบายสบาย
นี่ครับผมเจ้าของช่องครับแกปปี้ครับ
แอปปี้ค่ะ
โอ้ย
ผมจะบอกว่าไม่ใช่ว่าผมไม่รอฮะเห็นทางลาดไหมครับนั่นน่ะผมไหลมาหยุดไม่ได้ครับผม โอ้โห สวยงามมากครับบรรยากาศ สะพานครับ สวยจริงๆครับ
ยัง
นี่เหรอ
ตรงหน่อยตรงหน่อย อ่ะนะหนึ่ง่สองสาม
หนึ งสอง
อีกอ่ะ
สอง
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเกี่ยวกับสะพานนะครับและนี่เดี๋ยวเราเดินทางอีกสองกิโลครับเพื่อกลับไปที่พักเพื่อจะไปรับประทานอาหารต่อครับแต่อีกสองกิโลยาวไกลแล้วครับเมื่อกี้ทางที่มาเหนื่อยมากครับ และเดี๋ยวไปเจอกันที่พักเลยครับ เจอครับตอนนี้นะครับปั่นไม่ไหวแล้วครับดูเหนื่อยมากครับดูคนหน้า ไปนู่นแล้วครับ เหนื่อยครับสองกิโลเลยต้องเข็นนะครับปั่นไม่ไหวมันขึ้นเนินนะแล้วเดี๋ยวพบกันที่ กินข้าวเลยครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันครับ นี่ครับพี่โปรดของผมนี่ไงมากันได้พี่คนนี้เลย คือถ้าปั่นจักรยานแล้วไม่ถึงเป็นผมมีรถรับครับขาไปไปได้พี่ขาครับเหนื่อยชิบหายเลยนี่ครับผมมามีคนต้อนรับครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ผม นั่งรอตรงนู้นแล้วผมครับพี่ผมนั่งรอตรงนู้นแล้วนั่งเสร็จเห็นรถบอกพี่แหมรู้กัน สักพักมันนานเกินนึกว่าไม่มาเลยน้อยใจปั่นจักรยานกลับ <laughs> โอ้น้อยใจเลยปั่นจักรยานกลับนึกว่าไม่มีมารับ <laughs> อ๋อไม่เก็บจักรยานผมก็เลยได้กลับมาอย่างปลอดภัยอะ ผมถามพี่เขาว่าพี่เขาบอกว่าจักรยานเนี่ยนะทิ้งไว้ตรงนู้นได้แล้วก็นั่งรถเขากลับมาได้เราเพิ่งรู้เมื่อตอนจะถึงนี่เนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปพบกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เป็นอาหารเย็นแล้วนะครับเป็นแบบว่าบาร์บีคิวบุฟเฟ่ ดูบาร์บีคิว น้องนุ้ยกินอะไรครับ
ส้มตำค่ะ
น้องบอยกินอะไรครับ นี่เอ๊กินอะไรเอ๊
เอ๊ะอาหารว่าง
อาหารว่างเอ๊เอ๊อาหารว่างอะไรพี่นุ๊ก
บาร์บีคิวครับ
อะไรครับ
อันนี้เป็นบาร์บีคิวไก่
เป็นไงบรรยากาศพี่
ดีครับว่า
โรแมนต์มาก
ยุงเยอะดีด้วย
ดูอย่างเดียวถ้าเป็นถ้าหน้าหนาวหน่อยเป็นไง
หน้าหนาวน่าจะน่าจะยุงน้อยนี้นะเออ
work นะ work เนอะ work work เหมือนที่เรา
นี่มันหน้านี่มันหน้าฝนไงมัน
หน้าฝนอ๋อ
ชื้นๆหน่อย แต่โดยรวมก็โอเคเนาะ
โอเคนะบรรยากาศดีฮะ เดี๋ยวได้เดี๋ยวเราเดินไป สวัสดีครับเป็นไงครับบรรยากาศ
บรรยากาศเยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมาก นี่นะครับอาหารเราวันนี้ดูครับ เป็นไงพี่พี่โบกมือหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนฮะเราจะไปพบกันอีกทีตอนเล่นเกมเลยครับผม ตอนนี้จะเป็นการจับฉลากรางวัลนะครับผมจะมา present สรรพคุณครับผมพี่อิงคนแรกเลย
ได้ช่อช้างไม่ไม่ช็อกแน่นอนเอา
ช็อกโกแลต
เอ
ง่ายๆเอาแค่
อได้อะไรปีนี้ได้ตัวอะไรครับ
บอใบไม้
บอกไปไหมพี่
บาร์บี้แน่เลยเอ้ย
พี่ present present หน่อย present
ฉลาดชัวร์
เออของผมเนี่ยได้ไปแล้วคุณจะมีโชคมีลาภมาลอลิงเออ
ลาบหรือเปล่า
ให้คิดกันเลยว่ามันคืออะไรคุณจะมีโชคมีลาภอันนี้มาไกล
ลาบ ลาบไปห่อมา
ของเขาแรง
ของเขาแรง
พี่โดได้ตัวอะไรครับ
ได้ตัว
เอา present หน่อย present หน่อยเอาใน
ออ่างครับ
ออ่าง
โชว์ของโชว์ของ
ออ่างสามารถเอาไปใช้คืนนี้ได้เลยเสียบปุ๊บใช้ได้เลย
อ๋ออ่าง เฮ้ยเสียบด้วย
เฮ้ย ต้องเสียบด้วยอ่ะ
เสียบแบบไหน
เฮ้ย
แล้วเสียบอะไร
เสียบแบบไหนพี่
เสียบยังไง
บอกหน่อยเสียบแบบไหน
เออ
อ๋ออ่าง
เอ้ยนะออ่างออ่าง
อ๋ออ่างใช่ไหม
เออเสียบปุ๊บติดเลยเออ
เออ
หอพึ่ง
ขอพึ่งอ่าสรรพคุณเป็นไงพี่
อ่า เย็น
เย็น เย็นเลยเหรอ
เย็น
เย็นเลยเหรอ
เย็นเหรอเย็นเออ
พึ่ง
ได้ตัวได้ตัวงองูครับ
เป็นไงครับสรรพคุณ
กอดแล้วอุ่นครับ
ว้าว งองูก่อนแล้วอุ่นเออ
ก่อนแล้วอุ่น
นี้ของพี่ได้ตัว
ต้องเอ
ยังเหลือสามของสามคน
ฟอ ฟอฟันฟอฟันเหรออ่
พอฟานนะพอฟาน
ขอฟ้าสรรพคุณครับสรรพคุณ
า เห็นกล่องใหญ่แบบนี้แน่นอนว่ามาหลายชิ้นนะจ๊ะ
เออ
ได้ไปรับรองว่าคุ้ม
โอ้ โชว์ก่อน
ได้จอจานค่ะ
จอจานนะ
อาจารย์
อุ่นแล้วร้อน
อุ่นละอุ่นละร้อน
ใช่
นั่นหนาว
ของเอเหรอเอทอทหาร
เอามาโชว์ก่อนมาโชว์มาโชว์ก่อน เอทอทหาร เป็นไงสมบูรณ์
ทหารเหรอ อบอุ่น
งูงู
งองู งองูก่อนละอุ่น
แต่เขาดูหน่อย
ก่อนแล้วอุ่น
ถ่ายรูปไม่ถ่ายรูปเลย
อันนี้งองู
ถ่ายรูปกับของขวัญเร็ว
เงือก
คืนนี้กลับไปก่อน
ชุดด้วยนะ
ไม่กล้าดูรอย
รอ รอลิง
เราดีครับ
เฮ้ย
มันรอลิงไงวะ มา มา
รอลิง
มันคือลูกเทพพี่
กลัว ดีไม่นอนในห้อง ดีนะสลับกันแล้ว
แกแกเอามาใส่รถเก๋ง
กูเอาไว้ที่นี่ก่อนนะคืนนี้ฝากไว้ก่อน
มีรถด้วย มีรถ
หันหน้ามามองกูด้วย
ถ่ายรูปกับของขวัญไม่ได้ ลูกแค่บอก
ไม่ ได้รับได้ลอย
อ๋อลูกแค่
เปิดต่อ
พี่น้องคู่นี้
อันนี้อะไรนะ
ขอทหาร
ครับพี่ ฮาโล เยี่ยม ทวิตโก้ ทิวลี่ แล้วก็
เออได้นี่ของกินดีเว้ย
โอ้อันนี้ดีว่ะ อันนี้อะไรทิชชู่ โอเคของยังชีพ
ไม่น้องสารลูก
นอนยัง
รถกับตรงนี้ ใช่ ไหน
อย่าเพิ่งทีละคน
อะไรอ่ะ
ชอช้างชอช้าง
ชอช้าง
ฉับชาฉับชา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอีบอกอุ่นและร้อนใช่ไหมชอช้าง อะไรนะ
เบาหวานก็วันนี้มึง
หวานหวาน
เสบียงยังชีพ ชิ้นมา โอ้ช็อกโก้
ช็อกกี้ช็อกกี้
เฉว
ชเวเออชเว
ตายอะไรคืน ช็อกโก้พาย
อร่อยอร่อย
คืนนี้ของกิน
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเบาหวาน
โอ้ยงองูอะงองูนี่หายาก
อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ เจอ เอาไปขายนักเรียน
ไอเนี่ยมีประโยชน์ทำไมนะเอาไปขายนักเรียน ไอของกูเนี้ยเอาไปขายนักเรียน
กำไรต่อ
นอกจากลงทุนไม่ถึงร้อยกำไรกลับด้วย ให้มีได้ต่อ
เดี๋ยว
โอ่ง
ลงไป
อะไรวะ อะ
ปลั๊กไฟ
อะ
มีอะไรอยู่
ไม่น่า
ที่ผ่านมาไร้สาระ
นี่นี่นี่ อุ้ยไอ้นี่ดี แต่พอดีเต็นท์ไม่มีไฟ เสียบไม่ได้ ได้ไป
เออใช่แน่เลย
เอาไปขายบ้านนู้นด้วยคือ
ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลยกู
ต้องใช้เองอะ เย็นจริง
เย็นจริง
เดี๋ยวใช้เลย
แล้วผู้ชายได้
เดี๋ยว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 ยังไม่หมด
มีอะไรอีก
อะไรวะ
นี่อะไรอ่ะทำไม
อ๋อมีผึ้ง
มีมันกินผึ้ง
มีกินผึ้ง
โอเคมันมีลูกหมีกินผึ้ง
กินน้ำผึ้ง
กินบา
มีกินน้ำผึ้ง มีกินน้ำผึ้งไง
มันกินไปแล้ว
หมดแล้วครับ
มันไม่เห็นผึ้งทำไมมันกินไปหมดแล้ว โมมากตัวนี้ ของใครฮะของมิอู๋เหรอ ตัวอะไรนะตัวนะ
ฉลาดชัวร์
บอใบไม้ ที่ทุกคนกล่าวถึงคือแบรนด์ ของแพงแล้วได้แล้วหนึ่ง เบอร์ดี้ พอกัน
เสริมกำลัง
นี่มึงมันต้องนอนทั้งคืนได้เลยเนี่ย
เบนโต้ อุ้ยอันนี้อันนี้นี่นี่นี่
อันนี้เสริมกำลังมาก
นี่คืออะไร บิลเดอร์รถไฟฟ้า อ่า
โอ้ย โห มาเยอะมาเยอะ
ได้ฟอยล์ไงฟอยล์ ฟอยล์
เริ่ม
ฟอยล์แล้วโฟมด้วย
ยังไม่ไหวเลยหมดแรง
ฟอยล์แล้วโฟม เฮ้ยมีอีกมีอีก
มีหลายชิ้นพี่บอกแล้ว
ไม่เหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นราคาแล้ว
เห็นแล้ว
มาด้วยกันมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ไฟ
ฟิลิป
ไฟซิงแชมป์หนึ่งเซเว่นอีเลฟเว่น
ไฟ ฟิลิปออเลเซน
อันนี้คือ เอาไปถ่ายรูปเร็ว
อันเนี้ยประโยชน์เยอะ
อันเนี้ยฟอยล์เนี่ยเน้นที่ฟอยล์หรือเน้นที่ ไม่ต้อง
ฟอยโฟม
ฟอยล์โฟมไม่ต้องถือให้หมด
เราก็จบแล้วนะครับกับการจับฉลาก ครับผม